เราฟังเรื่องลุงพลที่สบายใจวันนี้ดีใจตื้นตันใจ เรื่องที่จะทำให้ลุงพลหนักใจอยู่ตรงนี้แหละฮะ แล้ววันนี้ขอให้ดูตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปและผมย้ำตรงนี้นะฮะเราพยายามหาข้อมูลทั้งสองฝ่ายแม้ว่าบางอย่างที่นำเสนอไปอาจจะทำให้บางท่านไม่พอใจบ้างแต่มันคือความจริงก็ต้องพูดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากบุคคลก็คือคนในครอบครัวเป็นคนพูดเป็นคนให้สัมภาษณ์เป็นคนชี้แจงเรื่องที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้คุณผู้ชมฮะเมื่อมันมีสิ่งที่กำลังกลับไปหาลุงพลถามว่าอะไรกลับไปหาลุงพลมันมีการไปนำเสนอจากสื่อบางสื่อในทำนองที่บอกว่าลุงพลพูดเป็นปริศนานะแล้วแม่ชมพู่เนี่ยก็สงสัยมากๆว่าลุงพลพูดอย่างนี้ได้ยังไงวันที่เจอศพชมพู่คุณผู้ชมฮะวันนั้นถ้าคุณผู้ชมจำภาพไม่ได้เดี๋ยวเปิดภาพขึ้นมาหน่อยสิฮะทีมงานวันที่14พฤษภาคุณผู้ชมจำได้ไหมฮะลุงแกร้องห่มร้องไห้แล้วแกก็ขึ้นไปบนเขาเหล็กไฟปรากฏว่ามันมีบางคำฮะที่พอวันเนี้ยสังคมตั้งคำถามแม่น้องชมพู่สงสัยลุงพลพูดอะไรออกมาลุงพลพูดบางประโยคตอนที่เจอศพน้องเนี่ยนะฮะนี่ผมกำลังจะให้ดูนะฮะว่าลุงพลพูดอะไรลุงพลบอกในทำนองที่เหมือนกับจะรู้ว่าใครทำน้องย้ำว่าในวันเจอศพนะฮะซึ่งในวันเจอศพเนี่ยเอากันตามตรงเนี่ยคือมันไม่ควรจะรู้ถูกไหมครับว่าใครทำน้องแต่ลุงพูดบางประโยคออกมาแล้วแม่ชมพู่ก็ไปสงสัยในทำนองที่บอกเฮ้ยตอนเจอศพลูกเนี่ยลูกฉันเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อผ้าดังนั้นถ้าลุงสงสัยเนี่ยลุงควรจะพุ่งเป้าไปว่ามันน่าจะเป็นพวกอนาจารเด็กหรือเปล่าแต่ลุงพูดมาประโยคนึงบอกว่าเขาคงจะหมดอาหารที่จะกินแล้ว ประโยคนี้เลยทำให้ครอบครัวชมพู่บอกลุงรู้ได้ยังไงว่าเขาคงจะหมดอาหารที่จะกินแล้ว ถ้าลุงไม่ได้ทำทำไมลุงพูดประโยคนี้ออกมาผมจะย้อนกลับไปและดูตรงนี้ช้าๆนะฮะลุงพูดอะไรและหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นฟังเสียงลุงก่อนฮะ
นะครับ
ค่ะ
พอดีพ่อเบนคนนี้เขาเห็นพอดีครับก็เดินมาจ้าเอพอดี
ค่ะ
หลายเอ้ย
เจออะไรคะ ที่บอกว่าเห็น
เจอศพเลยครับ
ยังไม่ได้เจอนะครับ เดินออกจากวงมานิดนึงครับ
แต่ไม่เห็นผู้ต้องสงสัยนะ
ไม่
แต่เห็นร่างของน้องทันทีเลยใช่ไหมคะ เชื่อว่ามีคนกระทำน้องใช่ไหมพี่ตอนนี้
ใช่ครับ
บ่แม่นปล่อยแล้วมันย่างมาผู้เดียวบ่เอามาอยู่แต่
ไม่
น้องไม่น่าจะเดินมาถึงเนาะ
ไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึง
เมื่อยนะลูกเอ้ย คอยกับมันนั่งเอิ้นอันใส่เฮือนอยู่นี่แล้ว
คาดว่าเขาคงอาจจะหมดอาหารที่จะให้กินแล้ว
เป็นคนในหมู่บ้านหายไปเหรอ ที่พี่รู้ข่าว
เดี๋ยวผมต้องกลับไปถามพ่อแม่เขาอีกทีนึงครับเพราะเราคุยกันตลอด
เคยเห็นหน้าค่าตาไหมคะ
เห็นครับสนิทกันด้วยแต่ฟันธงไม่ได้เพราะยังไม่จับพิรุธเขาไม่ได้ครับ
เขาหายไปกี่วันพี่
ก็ตั้งแต่ที่ ติดตามนี้ยังไม่เห็นเขาเข้ามาในหมู่บ้านครับ
คุณผู้ชมฮะประโยคนี้ถามว่าทำไมมันกลายมาเป็นเรื่องใหญ่อีกอย่างที่ผมบอกก็คือว่าลุงพลบอกว่าคาดว่าเขาคงจะหมดอาหารที่จะกินแล้ว วลีประโยคนี้ครับ คาดว่าเขาคงจะหมดอาหารที่จะกินแล้วคนก็ไปคิดต่อแม่น้องชมพู่ก็คิดต่อว่า ลุงพลรู้เหรอว่าลูกฉันมาตายบนเขาเนี่ยแล้วหมดอาหารที่จะกินแล้วทำไมลุงรู้เรื่องนี้แล้วลุงก็พูดเป็นนัยๆบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับไปถามพ่อกับแม่เขาก่อนเหมือนลุงพลสงสัยใครสักคนหนึ่งด้วยความเคารพจริงนะมันก็เลยมีการไปคิดต่อโยงกันไปหมดว่าหรือลุงพลด้วยความเคารพนะลุงพลทำหรือเปล่าลุงพลถึงรู้ว่าน้องหมดอาหารแล้วลุงโยนความผิดให้คนอื่นใช่ไหมลุงเลยบอกนี่ไงไอ้เนี่ยสงสัยตั้งนานแล้ว ทำไมรู้ไหมฮะมันมาสอดรับกับบทให้สัมภาษณ์วันที่เจอศพอันนี้ตอนลุงร้องไห้แล้วลุงหลุดคำพวกนี้ออกมาตอนนั้นเนี่ยอมรินทร์ทีวีเราตามขึ้นไปบนเขาเนี่ยตอนเจอศพลุงให้สัมภาษณ์กับอมรินทร์ทีวีแบบไม่เดี่ยวนะฮะลุงบอกว่าเขาคงคับแค้นใจมานานเพียงแต่เขาหาโอกาสที่จะทำกับน้อง คำนี้อีกละฮะมันก็เลยถูกสงสัยว่าลุงรู้เหรอก็ลุงเพิ่งเจอศพทำไมลุงรู้แล้วล่ะลุงโยนไปหาใครแล้วล่ะลองฟังเสียงลุงอีกช็อตหนึ่งในวันเจอศพที่สัมภาษณ์กับอมรินทร์ฮะบนเขาฮะ ภาพบนเขาฮะอีกช็อตหนึ่งครับ ตอนที่ลุงยืนให้สัมภาษณ์กับเราฟังนี้ฮะ
ถ้าขยับเข้ามาก็อยู่ประมาณ2 คนครับที่คุยกัน
อืมสองคนนี้ทำพี่สงสัยสองคนนี้ยังไงบ้างพี่
คือพ่อแม่เขาสงสัยครับ
ครับ
พ่อแม่เขาสงสัยแล้วปรึกษากับผม
ที่สงสัยเพราะอะไรครับพี่ที่ปรึกษากัน
ก็ พอดี มันมีเหตุจูงใจที่ทำให้เขารู้สึกอาจจะรู้สึกไม่พอใจทางพ่อแม่เขา
อืม
คือ ก็ เขาคงจะคับแค้นใจมานาน เพียงแต่เขาหาโอกาส
อืม
ที่จะทำกับน้อง
มานานประมาณกี่ปีพี่
ก็เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่นานครับ
อืม
ไม่นานครับ
พอบอกได้ไหมครับว่าเรื่องอะไรครับ
คือมันเป็นเรื่อง เล็กๆน้อยๆครับบางที
อืม
ครับ
ก็เก็บสะ
คุณผู้ชมฮะเหมือนลุงในวันที่เจอศพผมย้ำคือ14พฤษภาลุงบอกว่าเขาคงจะหมดอาหารที่จะให้กินแล้วและให้คนคนนี้ที่จะทำน้องเนี่ยคือเขาคับแค้นใจมานานเดี๋ยวผมจะไปปรึกษาพ่อกับแม่ชมพู่ก่อนในวันเจอศพนะฮะ ทุกคำที่เมื่อกี้เราเปิดขึ้นมาแม่ชมพู่สงสัยฮะถามว่าแม่ชมพู่สงสัยอะไรในคำพูดลุงในวันที่เจอศพวันนี้คุณสาวิตรีวงศรีชาให้สัมภาษณ์ครับกลับไปที่คลิปลุงร้องไห้เมื่อกี้เนี่ยฮะบอกว่าที่ลุงพลร้องไห้ในการที่เจอศพและพูดว่าน้องชมพู่อดอาหารตายนั้น เอาจริงๆไม่อยากแสดงความคิดเห็นแต่ให้คนดูข่าวเป็นผู้แสดงความคิดเห็นจะดีกว่าแม่น้องชมพู่นะฮะ แม่น้องชมพู่ยังบอกด้วยเนี่ยนะฮะว่ากรณีที่ลุงพลพูดถึงผู้ต้องสงสัยว่าเป็นคนติดยา ตัวเองก็ไม่รู้ว่าลุงพลเนี่ยพูดถึงเป็นใคร แต่ตัวเองไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยกับลุงพล ไม่เคยพูดเรื่องนี้กับลุงพล อ่ะฟังเสียงแม่สัมภาษณ์ก่อนฮะ
มันจะมีคลิปหนึ่งที่โดนนำเสนอออกไปว่าในช่วงที่วันพบศพน้องลุงพลมีการกล่าวคำที่น่าสงสัยออกมาก็คือว่า
อืม
เขาคงอดอาหารน้องคงอดอาหารตาย
ค่ะ
ตรงนี้แม่ได้เห็นคลิปบ้างหรือยังครับเบื้องต้น
เห็นแล้วค่ะ
ความรู้สึกแม่ได้ตั้งข้อสงสัยไหมว่าทำไมลุงพลถึงเจาะจงเลยว่าเขาน้องชมพู่เนี่ยอดอาหารตาย
อันนี้แม่ก็อยาก คนในสังคมก็ดูข่าวนะคะแม่คิดว่า คนอื่นๆน่าจะออกความเห็น เกี่ยวกับลุงพลแทนแม่ได้อะ แม่ก็ไม่อยากจะคอมเมนต์ตรงนี้มากค่ะ
เมื่อคืนแม่ดูข่าวใช่ไหมครับ
ดูค่ะ
คือ ลุงพลก็พูดไม่ตรงกัน ตอนแรกบอกว่า ไม่รู้ไม่ได้พูด
อืมค่ะ ก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ผู้ชมครับอย่างที่บอกแม่สงสัยว่าลุงพลรู้ได้ไงว่าเรื่องน้องจะอดอาหารถูกไหมฮะ คุณผู้ชมครับเอางี้ก็ด้วยความเป็นธรรมจริงๆพอแม่สงสัยลุงพลเนี่ยนะฮะว่าลุงพลรู้ได้ไงว่าน้องจะอดอาหารถึงพูดตอนเจอศพอมรินทร์ทีวีเราย้อนกลับไปดูเทปฮะ ชมพู่ตายคือ14และสงสัยลุงคือ14ถูกไหม ปรากฏว่าอมรินทร์ทีวีกลับไปดูเทปวันที่15พฤษภาปรากฏว่าแม่ชมพู่ครับก็พูดเรื่องนี้เหมือนกับลุงพลถามว่าพูดเรื่องนี้เหมือนกับลุงพลเหมือนยังไงมีประโยคที่แม่ให้สัมภาษณ์สื่อว่าน้องน่าจะหิวค่ะและขาดอาหาร พอวันนี้แม่ตั้งข้อสงสัยลุงพลเนอะไหมฮะแต่พอไปดูเทปเก่าในอดีตเอ้าแม่ดันพูดเหมือนกับลุงพลน่ะวันที่15คุณผู้ชมฟังเสียงแม่พูดเหมือนกับลุงพลนะวันที่15ฮะ
ตอนนี้เราก็ยังสงสัยเนาะว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรเนาะครับ
ค่ะ
แล้วคิดว่าน้องโดนอะไรครับ
น้องน่าจะหิวค่ะน่าจะขาดอาหาร
แต่น่าจะอยู่นานพอสมควรเนาะ น่าจะเอาขึ้นไปอยู่ตรงนั้นนานนะหมอบอกว่ายังไงครับเบื้องต้นที่เขาคุยด้วย
บอกว่าน้องไม่ได้โดนทำร้ายไม่แข้งขาไม่หัก
อ่า
แล้วก็ไม่ได้โดนทำร้าย
หมอบอกนะครับที่เขาแจ้งมา
ผู้ชมฮะ กลับไปที่ต้นเสียงเมื่อกี้นักข่าวถามว่าคิดว่าน้องโดนอะไรครับแม่ชมพู่ตอบว่าน้องน่าจะหิวค่ะและขาดอาหาร ลองฟังอีกรอบหนึ่งตรงนี้นะฮะ
ตอนนี้เราก็ยังสงสัยเนาะว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรเนาะครับ
ค่ะ
แล้วคิดว่าน้องโดนอะไรครับ
น้องน่าจะหิวค่ะน่าจะขาดอาหาร
แต่
คุณผู้ชมครับประโยคนี้ พอวันนี้ตัดสลับกลับมาที่แม่น้องชมพู่ฮะ แม่น้องชมพู่สงสัยว่าทำไมลุงพลพูดเรื่องน้องหิว แต่พอเราไปดูเทปเก่าแม่น้องชมพู่ก็พูดเรื่องนี้ไงฮะ ผมต้องให้สังคมใช้วิจารณญาณชมแล้วกัน เราก็เลยเทียบคำพูดสองคนเนี่ยนะฮะลุงพลพูดวันที่ 14 พฤษภา ลุงพลบอกว่าคาดว่าเขาคงจะ
หมดอาหารที่จะให้กินแล้ว ส่วนคุณแม่พูดในวันรุ่งขึ้นนะคะ บอกว่าน้องน่าจะหิวแล้วก็ขาดอาหารค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าแม่สงสัยลุง ก็ต้องด้วยความเคารพแม่ก็เคยพูดประโยคนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าจะสงสัยมากไปกว่านี้หรือไม่ผมคงอธิบายไม่ได้ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เพื่อที่จะหักล้างใคร แต่เพื่อให้สังคมฟังความจริงอย่างรอบด้าน ว่ามันมีประโยคที่ลุงพูดและแม่ก็พูดนะครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะนอกจากประโยคตรงจุดนี้แล้ว ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ เรื่องเกี่ยวกับกรณีที่กำลังมีการถกเถียงกันฝ้าย เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยของน้องชมพู่เนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับสื่อ แล้วคุณพ่อน้องชมพู่ก็เอาจริงๆเนี่ยฮะคือมันก็มีคนสงสัยและถามพ่อกับแม่เยอะ บอกเนี่ยไอ้เรื่องเป้อีกถูกไหมทำไมแพ็คกระเป๋าเตรียมของอะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วให้ลุงพลขึ้นไปล่ะ ถ้าลูกหายเนี่ยจริงๆพ่อกับแม่ควรจะต้องขึ้นไปบนเขา คุณผู้ชมฮะจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าฟังคุณพ่อพูด คุณพ่อแกก็พูดตรงนะ คือแกบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตอนนั้นแกจะฝากเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนเนี่ยชื่อว่าบีเรียกแบบนี้ก็แล้วกัน แต่บังเอิญว่าลุงพลเนี่ยมาก่อน แล้วลุงพลอาสาจะเอากระเป๋าเป้ ซึ่งในกระเป๋าเป้เนี่ยมีอะไรบ้าง มันก็จะมีพวกสิ่งของ พอลุงพลมาเจอปั๊บลุงพลอาสาก็เลยเอากระเป๋าเป้เนี่ยมอบให้ลุงพลไป เราก็เลยไปตามหาว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ยมีอยู่จริงไหม เราไปเจอกับเพื่อนของพ่อน้องชมพู่ ชื่อว่าคุณบีเจริญเนี่ยนะฮะ คุณเจริญเนี่ยเป็นเพื่อนกับคุณพ่อนี่ฮะบอกว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริง เพราะพ่อจะฝากกระเป๋าให้คุณบีขึ้นเขา ถ้าตัดสลับมาในภาพกระเป๋านะฮะ ตอนวันที่เจอศพน้องเนี่ยลุงเขากางกระเป๋าออกมาด้วยนะฮะนี่ คุณบีก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยนะฮะคือเหมือนกับกำลังจะตามหาน้อง
ค่ะ
แล้วอยู่ๆเนี่ยบังเอิญว่าลุงพลเนี่ยมาถึงพอดีเลย แล้วพอลุงพลมาถึงเสร็จสับปั๊บตอนนั้นเนี่ยลุงพลอาสาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าจะขอเอากระเป๋าเนี้ยขึ้นไปให้น้อง
ไปอืม
ถามว่าแล้วเรื่องกระเป๋ามันมีความสำคัญยังไง มันก็ถูกสังคมสงสัยอีกหนึ่งทำไมพ่อแม่เตรียมของให้ลูกก่อน พ่อแม่รู้ได้ยังไงว่าลูกจะขึ้นไปอยู่บนเขา นึกออกใช่ไหมฮะ กับอันที่สองคนก็สงสัยลุงพลอีก ลุงพลอาสาเอากระเป๋าขึ้นไปเนี่ย คือลุงพลรู้เหรอว่าน้องอยู่ไหน เห็นไหมฮะมันเลยกลายว่าสังคมดันไปสงสัยทั้งสองฝ่ายแต่ถ้าดูจากเจตนาพ่อก็เจตนาดีลุงพลแกก็เจตนาดีวันนี้คนที่ออกมาอธิบายเขาถึงได้บอกกับเราไงว่าเฮ้ยบางทีโซเชียลไปสงสัยสองฝ่ายจะทะเลาะกันแล้วเอาจริงๆคนที่จะต้องเอากระเป๋าขึ้นไปข้างบนเขาก็คือคุณบีบอกผมไม่เชื่อว่าพ่อฆ่าน้องและผมก็ไม่เชื่อว่าลุงพลฆ่าน้อง ลองฟังเสียงบีหน่อยฮะ
เจอรองเท้าผมก็ขึ้น มาหาบ้านน้องชมพู่เลยเพราะเตรียมตัวจะไปหากับเขาด้วยวันนั้น
ตอนนั้นเนี่ยเราเจอพ่อเห็นว่าพ่อจะมี
Remitly ช่วยคุณส่งเงินกลับบ้านที่เมืองไทย เพื่อให้คุณดูแลครอบครัวได้อย่างต่อเนื่อง ค่าธรรมเนียมในการส่งเงินกับ Remitly
ตอนนั้นเนี่ยเราเจอพ่อเห็นว่าพ่อจะมีการฝากกระเป๋าเราพี่เล่าตรงนี้ให้ฟัง
น่าจะ ฝากผมนั่นแหละแต่พอดีมาเจอลุงพลก่อน พ่อน่าจะ ยื่นให้ลุงพลก่อนนะ วันนั้นก็ขึ้นไป ถ้าที่จำได้นะก็มี แต่ลุงพลน่ะร้องไห้ได้ยินลุงพลร้องไห้ก็ มองดูก็นักข่าวก็ขึ้นไปวันนั้นก็ นักข่าวถามว่า สงสัยใครไหมลุงพล ลุงพลก็เลยบอกแค่ชื่อย่อเนาะตัวอักษรแค่นั้นเอง มีตัวอักษรก็มีออ่างกับซอเสือแหละ แกก็ร้องไห้แล้วก็เอามือทุบดินอยู่อย่างนั้นแหละเหมือนกับแกโกรธนี่แหละ
แกมีพูดถึง ผู้ต้องสงสัยแบบให้ปิดล้อมไม่อะไรตรงพื้นที่ไหมครับ
ก็มีได้ยินอยู่วันนั้นแก บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าให้ ปิดล้อม ปิดทางนาหลวงก็ฝั่ง
คุณผู้ชมฮะสิ่งที่บีพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะหนึ่งบียืนยันว่าพ่อไม่ทำน้องลุงก็ไม่ทำน้องคือเพื่อให้สองครอบครัวเนี่ยจะได้กลับมาคุยกันได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยพอสังคมไปสงสัยว่าเฮ้ยเรื่องเป้ ต้องรู้เห็นอะไรหรือเปล่าขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ลุงฮะพูดเป็นปริศนาเอาไว้บนเขากลับไปที่ลุงเมื่อกี้เนี่ยหน่อยฮะที่ลุงพูดที่ว่าน้องจะอดอาหารอะไรต่างๆเนี่ยคุณบีแกก็ยืนยันว่าจริงๆแล้วลุงพลแกพูดไม่ได้มีปริศนาอะไรเลยแกไม่ได้รู้ล่วงหน้าเพียงแต่น้องหายคือ11ในวันที่11เนี่ยบียืนยันว่าเขาก็คุยกันว่าเฮ้ยเด็กมันหายว่ะเมื่อเด็กมันหายเนี่ยสงสัยใคร มันก็เลยมีตัวช้อยขึ้นมาใช่ไหมว่าสงสัยในสอผมไม่เอ่ยชื่อนะเดี๋ยวก็ฟ้องตายเลยสงสัยในสอสงสัยอีกคนนึง
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเวลาลุงขึ้นไปบนเขาปั้งแล้วลุงร้องไห้แล้วลุงกำลังมองว่าเนี่ยเขาคงจะคับแค้นใจเขาคงจะหาโอกาสเป็นเพราะว่าคือตัวละครที่เขาเคยสงสัยกันมาก่อนแล้วมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดแล้วเขาคิดกันว่าไอ้คนคนนี้มันอุ้มน้องขึ้นมาพอลุงไปเจอศพปั้งลุงก็เลยบอกว่าเนี่ย ไอเนี่ยมันอุ้มมาแล้วมันอาจทำให้น้องหมดอาหารนั่นคือสิ่งที่ลุงพูดจากสิ่งที่เคยคุยกันมาก่อนไม่ใช่เป็นเพราะ ลุงรู้แล้วลุงเผลอหลุดไม่ใช่ฮะนี่คือสิ่งที่ชาวบ้านคนกลางสุดแล้วนะฮะยืนยันแทนลุงและยืนยันแทนพ่ออ้าวนี่คือประเด็นเรื่องที่พูดถึงกันเมื่อวานนี้ก็เดือดกันพอสมควรเนี่ยนะฮะดังนั้นก็ลองฟังทั้งสองมุมก็แล้วกัน ถึงก่อนครบ